สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะพาท่านผู้ชมมาดูความงามของบอนสีกันนะคะ แล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับกันด้วยค่ะ ว่าทำยังไงถึงได้งามขนาดนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ หลังจากที่บอนสีเราพักหัวไปนะคะ เราจะเห็นว่าต้นเขาเนี่ยอาจจะมีเล็กลง อย่างแรกที่เราต้องดูนะคะก็คือดินค่ะ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าดินเขามีความแน่นแล้วนะคะ เราต้องเปลี่ยนดินให้ค่ะ พอเปลี่ยนดินให้เขาก็จะงามได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือแสงค่ะ จะเห็นว่าบอนสีเราเนี่ยอยู่นะคะ ก็คือตรงนี้เป็นสแลนนะ แต่ว่ามันกรองแบบว่าแค่ประมาณสักแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองได้นะคะ คือมันยังแบบว่า แสงเนี่ยยังลงมาได้นี่ ดูความแสงนะ แสงแดดเนี่ยลงมาได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ บอนสีของเรานะคะ ถ้าได้แสงขนาดนี้นะก็อยู่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้ใบเนี่ยสีสวยด้วยค่ะ สูตรที่ใช้รดนะคะ ส่วนมากช่วงนี้ก็จะเป็นเนี่ยขี้วัวนะคะ น้ำหมักขี้วัวค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ที่เราเคยทำคลิปไปนะคะ ก็คือนี่ เป็น ใส่ มะขามนะคะ ใส่มะขามเป็นข้อๆค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่มะขามลงไปเพื่อช่วยทำให้บอนสีของเราเนี่ยสีเข้มสวยค่ะ ยิ่งหกหลงเนี่ยดูได้ชัดเลยนะคะว่า เนี่ยพอดินเป็นกรดนิดหน่อยนะคะ จะทำให้สีเนี่ยเข้มสวยมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เรามาบอกกันนะคะ ก็คือมีทั้งดินแสงการรดน้ำให้น้ำบำรุงค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ กับสูตรง่ายๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ